เดี๋ยวนี้ร้านค้าออนไลน์มีมากมาย แต่จะซื้อกับใครนั้นเจ้าไหนต้องดูให้ดีก่อน เพราะส่วนใหญ่เขาจะให้เราโอนเงินไปก่อน
ใช่ค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะ ใครๆก็อยากได้เฟอร์บี้ ทั้งๆที่ราคาซื้อขายตัวต้องหลายพัน แต่คนก็ยังต้องการจนขาดตลาด
เรื่องก็มีอยู่ว่ามีคนสั่งซื้อเจ้าเฟอร์บี้เนี่ยในทางอินเทอร์เน็ต โอนเงินไปแล้ว แต่ไม่ได้รับของเลยใช้อินสตาแกรมเป็นสื่อในการต่อว่า หรือเรียกสั้นๆว่าด่าแม่ค้า หาว่าเขาโกงบ้างแหละ ไม่มีของบ้างแหละ มาหลอกบ้างแหละ แต่ไม่รู้ว่าถึงตอนนี้จะได้รับของไปหรือยังนะ พอดีไม่ได้ติดตามต่อ
แล้วนี่ถ้าแม่ค้าเขาไม่ได้หลอกอย่างที่เข้าใจ แต่ไปเขียนว่าเขาอย่างนั้น ดังนั้นคนเขียนก็มีความผิดทั้งแพ่งและอาญา โดยเข้าข่ายฐานหมิ่นประมาทค่ะ
และแม่ค้าก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายที่โดนทำให้เสียชื่อเสียง เพราะถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นเกิดเข้ามาอ่าน ก็อาจจะทำให้เชื่อได้ว่าแม่ค้าโกงทำให้ไม่สั่งซื้อของนั่นเอง
ดังนั้นนะคะ จะโพสต์ว่าใครก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีนิดนึงนะคะ ส่วนผู้มือดีที่ชอบตัดต่อภาพคนอื่น แล้วนำมาโพสต์ให้เขาเสียหายนั้น มีความผิดตามพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ที่มีการระวางโทษทั้งจำและปรับค่ะ
คราวนี้ใครที่ชอบเล่นสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ก่อนทำต้องฉุกคิดเหมือนกันนะครับ
แต่ถึงไม่ผิดกฎหมายนะคะ การว่าร้ายคนอื่นโดยที่มีหลักฐาน หรือการกลั่นแกล้งเขาอับอายเสียหาย ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำอยู่แล้วนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากเราครับ